คำว่าเกณฑ์คงค้าง ใครที่ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่ชัดเจนกับคำนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้กระจ่างในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมวีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะอธิบายความหมายของคำว่าเกณฑ์คงค้าง ซึ่งเป็นหลักการที่นักบัญชีใช้ในการบันทึกรับรู้รายได้และค่าใช้จ่าย ในคลิปวิดีโอก่อนผมอธิบายความหมายของคำว่าเกณฑ์เงินสด ถ้าใครยังไม่ได้ดู กดปุ่มขวาบนตรงนี้ได้เลยครับสำหรับหลักการและความหมายของคำว่าเกณฑ์คงค้างเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนนิดนึงครับ แต่ตรงนี้เราไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายช้าๆ อธิบายชัดๆ ให้พวกเราทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เกณฑ์คงค้างเป็นวิธีการบันทึกบัญชีรูปแบบหนึ่ง โดยรายได้เกิดขึ้นเมื่อกิจการได้ให้ประโยชน์เสร็จสิ้น ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเมื่อกิจการได้ใช้ประโยชน์เสร็จสิ้น เอ๊ะ แล้วคำว่าให้ประโยชน์ใช้ประโยชน์เนี่ยมันคือยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายขยายความเพิ่มให้ครับสำหรับการรับรู้รายได้ ถ้าเป็นธุรกิจขายสินค้า รายได้จะเกิดขึ้นเมื่อส่งมอบสินค้าเสร็จสิ้นแล้ว สำหรับธุรกิจให้บริการ รายได้จะเกิดขึ้นเมื่อให้บริการเสร็จสิ้นแล้ว ทั้งสองกรณีนี้ก็คือการให้ประโยชน์หรือการส่งมอบคุณค่าให้แก่ลูกค้าเสร็จสิ้นนั่นเองสำหรับการรับรู้ค่าใช้จ่าย ผมขอยกตัวอย่างค่าใช้จ่ายที่ใกล้ตัวพวกเราสามอันนี้ครับ ค่าเช่า ค่าจ้าง ค่าสินค้า เรามาเริ่มที่ค่าเช่ากันก่อน กิจการเช่าที่เปิดร้านใช้สถานที่เพื่อประกอบกิจการตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือน ณวันสิ้นเดือนกิจการต้องรับรู้ค่าเช่าเป็นค่าใช้จ่ายเท่ากันหนึ่งเดือน ต่อไปค่าจ้าง กิจการจ้างพนักงานเริ่มทำงานตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือน ณวันสิ้นเดือนกิจการต้องรับรู้ค่าจ้างเป็นค่าใช้จ่ายเท่ากับหนึ่งเดือน อันสุดท้ายค่าสินค้า กิจการส่งมอบสินค้าเสร็จสิ้น ต้นทุนค่าสินค้านี้จะกลายเป็นต้นทุนขาย ซึ่งจะรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายณวันที่ส่งมอบสินค้า จากตัวอย่างตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าค่าเช่าเกิดขึ้นเมื่อใช้สถานที่แล้ว ค่าจ้างเกิดขึ้นเมื่อใช้แรงงานแล้ว ต้นทุนขายเกิดขึ้นเมื่อขายสินค้าแล้ว สำหรับค่าใช้จ่ายสามตัวนี้เป็นการใช้ประโยชน์เพื่อหารายได้ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเราจะรับรู้ในช่วงเดียวกันกับที่รายได้เกิดขึ้นเราจะเรียกตรงนี้ว่าหลักการจับคู่จากตัวอย่างร้านอาหารในคลิปก่อนหน้า ลูกค้ากลุ่มที่หนึ่งลูกค้าทั่วไปกินเสร็จจ่ายเงินสดทันทีสำหรับเกณฑ์เงินสดกับเกณฑ์คงค้างจะรับรู้รายได้และค่าใช้จ่ายเหมือนกันคือรับรู้ในเดือนมีนาคม สำหรับลูกค้ากลุ่มที่สองลูกค้าองค์กรกินเสร็จยังไม่จ่ายเงินขอเครดิตอีกเจ็ดวันจ่ายเงิน จากเกณฑ์เงินสดที่รับรู้รายได้และค่าใช้จ่ายคนละเดือนในเกณฑ์คงค้างเราก็จะจับคู่รับรู้รายได้และค่าใช้จ่ายในเดือนเดียวกันก็คือเดือนมีนาคมเดือนที่ขายสินค้าไปแล้วนั่นเอง จากตรงนี้เราก็จะสังเกตและสรุปได้ว่าเกณฑ์คงค้างมุ่งเน้นที่เหตุการณ์มุ่งเน้นที่รายการค้าไม่ใช่เงินสดนั่นเองเกณฑ์คงค้างจะเหมาะกับธุรกิจขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่มีการดำเนินงานซับซ้อนมีการซื้อขายทั้งเงินสดและเงินเชื่อและผู้บริหารต้องการข้อมูลทางการเงินเพื่อนำไปใช้วิเคราะห์วางแผนและตัดสินใจเนื่องจากข้อดีของมันก็คือตัวเลขทางการเงินจะสะท้อนภาพรวมและผลการดำเนินงานที่ชัดเจนและแม่นยำเห็นกำไรที่แท้จริงนำไปใช้วิเคราะห์ต่อยอดได้และการบันทึกบัญชีก็ยังสอดคล้องกับมาตรฐานบัญชีและมาตรฐานรายงานทางการเงินทั้งของไทยและสากลอีกด้วยอย่างไรก็ตามการบันทึกบัญชีตามเกณฑ์คงค้างมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่มันจะมีความยุ่งยากมันจะมีต้นทุนสูงจะต้องจ้างพนักงานบัญชีต้องมีแผนกบัญชีเพื่อดูแลเรื่องของการจัดทำงบการเงินตรงนี้โดยเฉพาะและสิ่งที่ผู้บริหารต้องเข้าใจเลยก็คือตัวเลขกำไรที่เห็นเป็นเพียงกำไรทางบัญชีไม่ใช่กำไรที่เป็นเงินสดหากผู้บริหารต้องการทราบกำไรที่เป็นเงินสดหรือการเคลื่อนไหวของเงินสดก็จะต้องไปทำงบกระแสเงินสดแยกต่างหากครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆตอนแรกผมก็แนะนำให้ใช้บัญชีแบบเกณฑ์เงินสดก็คือทำรายรับรายจ่ายแบบทั่วไปก่อนแล้วเมื่อกิจการเราเติบโตขึ้นก็แบ่งเวลามาโฟกัสระบบบัญชีหลังบ้านสักช่วงหนึ่งจ้างพนักงานบัญชีวางระบบบัญชีแล้วก็เปลี่ยนจากเกณฑ์เงินสดมาใช้เกณฑ์คงค้างเพื่อทำให้เราสามารถใช้ตัวเลขทางบัญชีวัดผลการดำเนินงานได้อย่างแม่นยำและชัดเจนขึ้นนั่นเองครับและนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคำว่าเกณฑ์คงค้างถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากให้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ